สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนพ้อกันตอน ใกล้สิเที่ยงนะคะ สิบเอ็ดโมงกว่าๆค่ะ มื้อนี้ช่างเข้าทีม ทีมฟ้าค่ะ ช่างฟ้าเข้านะคะ ฝนลงเม็ดซ้ำ ฝนตกเลยค่ะ
บอกเลิกเลย
บ่มีช่างไฟนะคะมื้อนี้
นี่นะมันเป็นน้ำ
ช่างฟ้าเข้าทีมเดียวนะคะ
จะคิดลึกยังเอาอยู่
ทางไงเลยเหรอยังยังทางไงเลย เป็นไง ยังทางไงทางไง จะปีเสีย
บ่าวโทนเรียบร้อยค่ะ
ไปโรงพยาบาลเหรอ
นอนค่ะ บ่าวโทน เอ่อ อาการไม่ค่อยดีค่ะ น่าจะเกิดจากแพ้ฝุ่นค่ะ แพ้ฝุ่นละอองแพ้ฝุ่นที่เขาตัด
ที่กับข้าวยังไงเนี่ย
บัวนะคะ
จำที่ จำที่โมรับเบาครับ
นอนค่ะ บ่าวโทนเฮา
แล้วพยาบาลไปเจ๊อะไร
แบบประวันค่ะ ถ้าเจอฝุ่นเจออิหยังต่างๆเนี่ยก็ จะมีปัญหานะคะ ทางระบบหายใจ ซั้นป้านางสิใส่แมสตลอดเวลาบ่ค่ะ เพราะว่า
เกิดมุมพยาบาลนี่ไง
กันได้เบิดทุกอย่างค่ะ
อันนี้อันนี้จะเป้าตั้งเจ้าเพลงพอ เออ
ป้านางที่ใส่บ่ได้กันพวกหยังจั่งซั้นมากนะ ส่วนใหญ่สิกันแดด <laughs> เพราะเราอยู่กลางทุ่งนาน่ะค่ะ ถึงบ่ ถึงบ่ได้อยู่ในแดดตรงตรง อยู่ในร่มก็เฮ็ดให้ไหม้ได้ค่ะ ป้านางซีเรียสเรื่อง เรื่องแดด ก็เซฟเอา ใส่ไว้ กันไว้นิดหน่อยก็ยังดีอะค่ะ อันนี้ให้ดูว่าวันนี้ ช่างฟ้า เพิ่นเข้านะคะ
มาจากขุขันธ์ครับ
อ๋อค่ะ ช่างฟ้าเนี่ยมาจากขุขันธ์นะคะ ทีมขุขันธ์
สาวไทย
ตอนนี้ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่ค่ะ ลงเม็ดเล็กๆปล่อยๆนะ ปล่อยๆนะคะ
เรียกเขาดู เรียกเขา
ก็มีภาพให้เบิ่งค่ะก็เบิ่ง บรรยายบ่ถูกก็เบิ่งเอาค่ะพากันเบิ่งเอาว่าเขาเฮ็ดอิหยังแหน่ เพราะเราเป็นผู้หญิงเราบ่รู้เรื่องบ่รู้สิอธิบายแบบใดค่ะ ถ่ายเบิ่งความละเอียดนะคะ
เนี่ยรถจอดได้จัดทำไม ตอนฟรีฉันโจ้
บริเวณห้องโถงนี่ น่าจะเป็นฝ้าหลุมนะคะ ด้านในห้องก็ แผ่นเรียบไปเลย
เนี่ย เออได้ที่ก็ใส่หาที่คือเก็บจุกได้เออมูล
จับไงนะด่าเลย
ให้ภาพบรรยายนะคะ
เราก็ช่วยกันว่ะ
โอ้
นางกัน
ลังเรื่อนว่ะ
ยังไงมันคนตู้ไงคนตู้ปิ่นจุ
อ่ะพิเศษยนเลยอ่ะ
อยู่เหลวเนาะ มันกี่เคยมาเนาะ มาแล้วแข่ง มาแล้วแข่ง
นั่นว่ะโอ้สมเด็จสี่เนาะ
สวยค่ะ สวย
น้อง
สี่สี่
เออพี่น้องทุกคน ทุกคนชมตลอดนะคะว่างานงานสวยมาก บ้านสวยค่ะ นี่ยังไม่สำเร็จนะคะ ยังสวยขนาดนี้นะคะ
ไม่แปดเสียบครึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝากช่องประวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะคะ ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ค่ะ วันนี้ป้านางมาถ่ายให้เบิ่งว่า มื้อนี้ช่าง เฮ็ดฝ้านะคะ เขา ทีมหนึ่งนะคะ งานบัวเสร็จแล้วค่ะ สวยนะคะ งานบัว ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านนะคะ ขอบคุณที่ช่วยดูย้อนหลังให้ป้านางด้วย เดี๋ยวดุกดิกเดี๋ยวก็หายค่ะ ดูแลอย่างดี เราต้องใจแข็งตามที่บอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก็น่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ